ไอ้เหี้ยดูดิดูปิงดิ ไอ้เหี้ยแดดไม่ได้แดดไม่ไป
守方获胜。
ทอมแท็บหัวมันไกลๆไม่ตายนะ
爆能器落。
มันอยู่แถวนี้นะ
เข้าหัวยังไงก็ตาย
เดี๋ยวรู้อะ
แต่แฟนทอมเนี่ยมันเข้าหัวก็ ขวา
还剩一名敌人。
ขอเอ็ดได้ไหม
พี่เฟิร์สเอ็ดพี่เฟิร์สเอ็ดพี่เฟิร์สเอ็ด
โอ้โห
王牌精锐。
หลังจาก reset ก็เอ็ดเลย
เข้ามา
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่คุณไว้ใจได้ เมื่อระบบเติมเปิดของเซิร์ฟ Global ก็จะมีระบบการเติมเงินที่ถูกกว่าเติมเอง แถมยังปลอดภัยชัวร์เพราะมีแอดมินที่ติดต่อทางไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีกิจกรรมการเติมเงินที่ลุ้นรับของรางวัลที่ไม่ซ้ำในแต่ละเดือน และยังมี Richman Coin เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งต่อไป ถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสในการเติมเงินที่ถูก และกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่าลืมเติมที่ Richman Shop สามารถแอดไลน์ Richman Shop หรือพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลย
เอาหน่อยราชาว่าวานอน วาโร่
มีเดี๋ยวลุกล่างความโอ้โห
หยุดโม้ก่อนนน
เออใจเย็นนะ ใจเย็นนะนนท์ ซีทีนะ โอ้โหแม่งให้กูนัดเดียว
พี่ผมได้ปืนบาร์บี้มา
เอ้ยสตาร์การเดียนน้องไม่ให้บาร์บี้
ฮะปืนบาร์บี้ โอ้โห พูดแล้วเสีย
ซีทีซีทีซีที
爆能器已部署。
ซีทีหมดเลยซีทีหมดเลย
ซีทีซีทีซีที
สองตัว
ซีทีพี่ซีที ไม่รอดเลยครับ
贤者解决了。
มีมีซีทีไอไอไอนี่ตัวนึง
还剩一名敌人。
อุ้ยกูปิงจัด
โอ้ยสามห้าพี่
攻方获胜。
อ้าวสตาร์การเดียนเอาดิ
ปืนบาร์บี้
เนี่ยปืนคิตตี้ คิตตี้
เทียปิงเฉยเลย
ไม่พูด
เกมก่อน
อะไร
เฮ้ยวันนี้ปิงร้อยจริงว่ะ
ผมผมบายครับ
แปลว่าวันนี้ที่บอกว่าแพ้กันก็ไม่แปลกอะ
อันตีนะ ไม่กดไม่กดไม่กดผมแพนนะผมแพนผมแพนผมแพน
เออก็ก็ไม่แปลกจริงครับ
เขามีแชทผมไม่ได้ทำให้
วางเลยวางเลยวางเลย
ดูตรงซีทีให้หน่อย
สแกน
爆能器已部署。
มีผม
ได้
เอ่อเฮเวนมีโอ้โหแม่งโดนได้ไงวะ
ไม่ต้องรีบเราแพ้แล้วเราเราเราเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้อง
เฮเวนมีตัวหนึ่งเฮเฮเวนมีเศษ โอ้ อะไรพี่นะคะ มีตัวหนึ่งอุ๊ยโอเค เจ็ตเจ็ตซีที
พี่ยิงให้เออพี่หลอกให้
นี่เสียงแดด
ได้พี่ มาดิ
สวยสวย
อุ้ยไม่ได้
最后一人，后一人。
อยู่หน้าเมน
โอ้ยยิงไม่โดน
ทันปะ ไม่ทัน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 
ทันไหม
ไปเสี่ยงปืนที่กูโดนฟินิชแล้วกูรู้สึกกูหงิดไหม
ไม่ทันไม่ทันเอ้ยทันดีว่ะทันไม่ ไม่ทันโอ้โอ้ย
ฐานน้อง
守方获胜。
ตอนเช้า
มันเร็วไปสองจุดสอง
ที่เล่นปิงหกแปดเจ็ดหกนะครับ
วิ
我的大招好了。
หรอ วันที่ผมตั้ง FirstBlood ไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนตั้งแล้วน้อง ไอ้เหี้ยดูดิดูปิงดิ เอ้า โอ้โหปิง
น่าเจ็บเลยนะเจ็บเลยนะเจ็บ
เต็มเลยครับห้าสิบห้า
ผมแพนผมแพนผมแพนเปิดแพนเปิด มีตรงตลาด
เออ
ติ๊กเต็มไหมครับตอนนี้ตอนนี้เต็มอยู่ครับลองร้อยสองเกมได้ไหมน้อง
เอ้ยตลาดมาร์เก็ต
สกายสกายฮิวหน่อยสกายอยู่ไหนวะสกายอยู่ซิตี้เลย
โอ้
ครับผมครับ
นะโบ
พี่รอเสก พี่รอเสกนี้นะพี่เล่นได้นะตรงเนี้ยพี่ซีดีให้
สมุกก็ได้
วันนี้ผมเล่นไปแลกมากครับคือเหลืองคือไม่ไหว
ไปกับกู
ว่า
วันนี้ผมเล่นไปแหลกมากปิงเหลืองคือไม่ไหวนะเออวันนี้ปิงเหลืองจัดเลยน้องชาย
เสร็จเจ็บมากเสร็จเจ็บมาก ข้างหลังมีตัวนะ ข้างหลังมีตัวนึง ซีดีมีตัวนึงโอ้ยอะไรละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่อยากเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวรอจบอีกตาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกดกับผมนะแต่แต่จะให้กดกับทุกคนนะครับ
โอ้โห ทั้งตลาดทั้งซีทีเลย
ตั้งว่าเฟิร์ส
น่าจะขึ้นมาขึ้นมา ทำวะ
เฟิร์สเทพซ่านศูนย์เจ็ดไอ้น้องชื่อเก่าพี่
守方获胜。
เขาเลย
เนี่ยตา
ด้วย
ผมเปิดไม่ไม่วันที่สี่ก็ห้าพี่โอ้โหมินมีตัวหนึ่งนะ
พอ global เปิดเราจะไม่มีที่ยิงแล้ววอวอ
มาเด็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โมเฮ
มีตรงนั้น
ผมสมองใช้ไม่ได้
เจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยโอ้
โอ้แย่ละ
อ่ามิ่งไอ้เหี้ย กูสอดสโมกปิดจอเวอร์
เก้าสิบแล้วตอนนี้แปด ไปไหนพี่
เฮ้ยพี่เฟิร์สวัดจัด
โอ้ย ปืนนั่น
ปวดแล้วอะ
ปิงอ่ะ เล่นไม่ได้
ผมอันติอันติเคลียร์ไซส์เอหรือว่าบีดี
สกายอยู่ไหนสกายสกายฮิลสกายฮิล
สกายเขารีอุ้ย
โอ้กูปิง สโบไอดิทิลลิ่ง
สวยพี่ สวยสวย ผมดูขวาให้ผมดูขวา
อืม
战场，我方赢家。
เสียความรู้สึกอุตส่าห์บอกข้อมูลหมดแล้ว
我方防守。
มันยิงตรงนั้นไม่ได้น้องมันมีผ้าคลุมกันอยู่ต่อให้เป็นกระจกก็ตามน่ะ
กลับมาเซนติเนลเถอะพี่เฟิร์ส
ผมไม่เข้าใจเพื่อนผมเลย
กลับมา Sentinel พี่เฟิร์ส เอ้ยพี่คมขนาดนี้เอ็งบอกให้พี่เล่น Sentinel อย่างนั้นเลย
เดี๋ยวสโมกให้นะ
พี่เลิกพี่เลิกอยู่
โอ้เจอดิ ตรงนี้มีในหน้า
ตรงผมมาแล้วตรงผมเข้าแล้ว
爆能器落在 C 区。
ผมไม่เลิกนะ
สวยพี่สวย
ดูงี้
ตรงตรงซีเข้าแล้ว
เซน่ากับเศษอยู่อยู่หน้ามาเก็ตนะพี่ ระวังซ้ายพี่พี่ซ้ายซ้าย
还剩一名敌人。
ซ้ายตัวนึงซ้ายตัวนึง
อยู่
เสร็จเสร็จเสร็จหน้าซีนะ
เสกตัวเดียวอยู่ในกระดาษเอ้ยอยู่ในกระดาษกระดาษ
เซเซอยู่ตลาด
อุ้ยกูสะบัดเยอะเกิน
อุ้ย
รู้อยู่
โคจะโลเลย
แต่ถ้ากลางๆเราได้ครับ แต่หน้าสายเอนั่นนะกลางบน
ปีชิบหายแล้วกูแดดแล้ว
โอ้โห ไม่ก็
ไอ้เหี้ยแดดไม่ได้แดดไม่ไป
守方获胜。
ทอมถักหัวมันไกลๆไม่ตายนะ
爆能器落在 C
ร้อยสี่สิบ
กูดูเด็กกูยิงไปตั้งนานละ
区。
โอ้มันมันจะ ชนะพวก
เวนโดมันแทบหัวไปอ่ะ
มันอยู่แถวนี้นะ
หัวยังก็ตาย
เดี๋ยวรู้อะ
แต่แฟนทอมเนี่ยมันเข้าหัวจะตายไม่ค่อยตาย
器在守方重生点。
มาเดเฮีย
จะเวอร์
ซีดีสองซีทีสองเลน่าแปด
ดูดูกระลาดนะ
เอ้ยโคบโคบแปดสิบเลน่าสี่สิบ
มันแต่บัตร
ไม่ต้องรีบ
เฉยเฉยพี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
เพราะว่าบอมรอดรอปนี้ไว้
มันแค่บั๊ก ping ใช่พี่ ก็ ping ping เลยน้องต่อให้ ping หกสิบมันก็ไม่ใช่อย่างนี้
ดูดูบี
มันน่าจะเข้าบีนะ
ที่ ping หกสิบเจ็ดสิบพี่ยังไม่ ping ขนาดนี้เลยน้องเลย
ดูกาลัดดี
ตรงนี้มันไม่มีคนดู
ผมดูฝั่งเอฮะ
เออเจอเจอเสียง
บีบีบี
เข้าเข้า
บีบี
โอ้เข้าบีเข้าบี
บีสองตัวเลยพี่สองตัวเลย
คนทำบีคนทำบี
สองตัวเลยพี่ขวา
ขอเอ็ดได้ไหม
พี่เฟิร์สเอ็ดพี่เฟิร์สเอ็ดพี่เฟิร์สเอ็ด
โอ้โห
精锐，
หลังจาก reset ก็เอ็ดเลย
เข้ามา
ฟาโรเลยเป็นช่องใหม่น่ารักจัดแต่
ผมร้องเลยเอระวังนะมันยังไม่
ไม่โดน
แวนดอลหรือแฟนทอมครับฮะ
เอ
ยิงไม่โดนจริงเหรอเมื่อกี้
เจเดี๋ยวให้โอเมนตัดได้สักหนึ่งโอเคแล้วตัวเดียวพี่เฟสเดี๋ยวพี่คิวให้
ขอบคุณครับ
พี่พร้อมกันนะเอ้ย
มันมา
ผมเคยเป็นบ่อยด้วย แต่หลังๆไม่ค่อยเป็น
ขวา
แอดโอนิจังเองนับ
ไอ้เหี้ยทำไมกูสวยยัง
爆能器落在 A 区。
ไปดับไปดับ
โอ้โหดูมัน ping
เลยยังไม่ตายเลยเออสวยสวยสวย
ขนาดนี้เลยขาวมาผมมาชอบสีเขียวเว้ยแทนแล้ว
บอมซีวางบอมซี
โคโคโคพี่
爆能器已部署。我也这么想。
โคอยู่ทีที
เมื่อกี้ warp เหรอเมื่อกี้เห็น warp ตรงแถวนี้อะ
หน้าไกลมีครับพี่
封锁视野。
เฮ้ยเข้ามาซ้ายเข้ามาซ้าย
ไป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 พี่ยิงให้อุ้ยเอ้ยใครนกอะนกทำไมอะ
ผมผมผม
เฮียโอเคชุบชุบอยู่กระลาด กู้ไป กู้ดิกู้ดิ
สวย
มาทับลายเด้อ
สวย
守方获胜。
ผมสีดำเส้นกระสุนไม่ได้อะผมสีดำไม่ได้จริง
เซิร์ฟ
爆能器已部署。
ตายสองตายสองในซ้ายมีอีกวะพี่เดี๋ยว
เอ สองนี่ เอ สองรีบกู้เลย
没事，交给我。
เอ็งกู้เลย
เอสองพี่เอสอง
โอ้กูทนายไอ้เหี้ย
โอเคของผม
เลยกูเลยกูเลยกูเลย
defuse ให้กูกันให้กูพอ
ทัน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 
封锁视野，守方获胜。
กูเก็บ snipe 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 เอ้าลืมไป overtime
加
เอ้ากูยิงเลยเหี้ย
เก็บทำไมลาวท้ายพี่
ตอนนะตอนผม ping มันเปลี่ยนเป็น lag แทนโอ้
เกือบแย่
lag น่าจะเป็นที่มือถือครับน้อง ping ก็ ping มันคือเราต้องแยกให้ออกว่า ping กับ lag lag มันคือขึ้นอยู่มือถือเรา
ไม่เอา
มันคนละอย่าง
ก็คือเอฟ พี เอส drop ส่วน ping คือเน็ตเราไม่เกี่ยวกับมือถือก็คือขึ้นสัญญาณ แต่เนี่ยผมพยายามทำทุกวิถีทางแล้วมันก็เลยเป็นที่เซิร์ฟเพราะว่าทุกคนก็เป็นด้วยเรื่อง ping โอเคนะ
ใช่ใช่เป็นเป็นที่เซิร์ฟแล้วตอนเนี้ย
อันนี้เพราะว่ามันเป็นทุกคนก็แปลว่าเป็นที่เซิร์ฟครับ
แต่แต่
ในโมบายเล่นแค่แปดเกมเองหรอ
แต่รีเครื่องแล้วผมดีขึ้นแต่ผมอะ
ใช่ครับแปดเกมเองครับ
จริงมันไม่ไม่ไม่ร้อย
ขอสักยี่ห้า kill นะ
เชี่ยเมื่อกี้เสียงเดินใกล้มากเลย เสียงมากเลย
อุ้ยแปดสามแม่งโดนสามสิบเองเฮีย
เฮ้ยเอ้า ต้องผิด
โอเคมาหน้าเข้าไซบี
ยูโรเล่นโอดินนะพี่ใจเย็นนะพี่ ยูยูโรเล่นโอดินนะ
พี่จัดการมาละ
ระเบิดจะใช้เวลาสี่สิบห้าวิ
อันนี้แรงปะ
เสกไม่ใช่เหรอ
ครับ
ตอนพูด
แรงไหนหรอ
ผมบอกยูโรเล่นโอดิน
ก็แต่เมื่อกี้มันมันมาแถวโผล่แถวเอใช่ปะ
เซิร์ฟไทยผมว่าโปรเต็ม
ใช่
ใช่
เน่ครับ
แต่ว่า
ก็ถ้าว่าโปรเต็มแน่
ถ้าเอไม่มา
เดี๋ยวนึก
โอ้จีนดินแดนโปรยัง
โอเคโอเค
น่าเล่นเอน่าเล่นเอ
โปรน้อยแล้ว
โอ้ยเจ็บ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 
มันโปมันแบนไว้
เจ็ดอยู่นะครับพี่
อย่าทิ้ง site นะ
ที่ผมตาย
ในไซต์ตัวหนึ่งนะ
โซว่า
โอเค
ในไซต์ตัวหนึ่ง
บีไม่รู้เลย
เออเอออย่าทิ้งอย่าทิ้งพออย่าทิ้ง site กับพี่พอ
โดนโดนไป
เอรอบนี้น่าจะเอป่ะ
เอหน้าสวยพี่
พี่เฟิร์สถอยมา
สวยพี่สวยพี่สวย
อยู่ไหนตัวนึงวะ
พี่เฟิร์สเออไม่พี่เฟิร์สโซว่ามาโซว่ามาโซว่ามา
ไม่ใช่
อยู่หน้า บีโอเคพี่ลองไป
มิดมิด
เยอะวะเยอะวะเยอะวะ
เอส
บีบีบีสองตัว
มีมิดตัวหนึ่งมีมิดตัวหนึ่ง
น่าจะ ใช่ปะ
แฟดกัน
还剩一名敌人。
สวยโอ้โห
สวยพี่
สวย
อดเอ็ดไม่เป็นไร
แฟนมาก
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนพี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ใช่เหรอเมื่อกี้พี่เดินผ่านมา อ๋ออยู่พี่ละ
เจ้าผมได้ยินเสียงเมื่อกี้มันไปขึ้นด้านล่างอะ
剩余三十秒。
เอออยู่พี่ตรงพี่ตรงพี่
ใช่ครับ เซิร์ฟจีนวัดเขาใช้บัตร
เดี๋ยวด่วนด่วน
นะพี่
สมัครใครโปรรู้หมดว่า
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
ไม่มีว่ะ
สวยพี่เอาจ้
เอาอยู่พี่เหรอ
一模一样。
า
ทำไมเกมมันตึง
พี่แค่เสียงแต่ว่าเสียงบัก
守方获胜。
จังล่ะครับ
ตึงจังสี่ตัวเลยเออ
ต้องเขียนใหม่นะต้องเขียนว่าเจ็ตทำไมตึงจังครับ
โอ้โห
ได้เอตายหนึ่งคุ้มละ
อืมจริงพี่
เกือบ
กัดออกเลย
เกือบแย่อะหนึ่งหกอะ